องพี่เอเชียเองค่ะ เย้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  วันนี้นะคะจะมาให้ดูคลิปวิดีโอนะคะ ที่พี่เอเชียนะคะจะอัดคลิปแล้วก็ส่งไปให้ทุกคนนะคะ ให้ได้ดูกันนะคะว่า พี่เอเชียเนี่ยนะคะทำอะไรให้ทุกคนดูบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมกดใจและกดติดตามให้ด้วยให้เยอะๆด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เก็บไว้นะคะ วันนี้เราก็เลยจะเอาตะกร้าขนมจีนเนี่ยมาปลูกต้นไม้สวยๆกันค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าเราจะปลูกอะไรได้บ้างค่ะ
คลิปวิดีโออาจจะมีเสียงบ้างไม่มีเสียงบ้างนะคะ
หลังจากที่เราได้ตะกร้าขนมจีนมาแล้วนะคะ เราจะใช้อย่างน้อยสองใบแบบนี้นะคะ นี่อันนี้เก็บไว้ก่อน สองใบแบบนี้ให้มันมีขนาดเท่ากันค่ะ เราก็จะเอามาคว่ำลง เข้าหากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะตัดลวด หรือว่าถ้าท่านผู้ชมมีสายรัดนะคะ ก็ใช้สายรัดได้ สายรัดเรามีแต่อันมันยาว ทำให้ติดกัน
อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะคะ อันนะคะ ก็พยายามให้บ้านมันเงียบมากที่สุดแล้วนะคะ อดทนดูไปก่อนนะคะ แค่หกนาทีเองค่ะ สั้นๆค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่จะอัดคลิปให้พรุ่งนี้ต่อนะคะ ว่าพี่ทำอะไรจึงให้ดู สิ่งของการประดิษฐ์นะคะ อย่าลืมติดตามช่องพี่ด้วยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บลวดให้เรียบร้อยค่ะ ถ้ายาวไปก็ตัดออกนะคะ
ใช่ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ให้ตัดเป็นถาดแบบนี้นะคะ
เพราะว่า อาจจะถลับโดนมือได้ค่ะ
ให้ตัดเป็นแบบนี้นะไม่ต้องสีเดียวกันก็ได้นะคะ
เรียบร้อยแบบนี้นะคะ
พี่เอเชียอยากจะให้ทุกคนทำนะคะ
ส่วนที่เราตัดมานะคะ เราก็จะใส่ไว้ใต้ตะกร้าแบบนี้แหละ
เพราะว่าอาจจะได้มีสิ่งของการประดิษฐ์บ้างนะคะ
นี่เราหาถุงตะข่ายนะคะ หรือว่าเป็นตะข่าย ที่เขาใส่ผลไม้ก็ได้ค่ะ เอามาใส่อีกทีนะคะ เพื่อเป็นการที่ว่าเราใส่ดินลงไปเนี่ย
ต่อไปค่ะ
อันนี้เป็น
นี่นะคะเราก็ใส่ดินแล้วก็หาต้นไม้นะคะ
เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็คือเราจะหาต้นไม้ที่ดูแล้วเหมาะสมกับกระถางของเราค่ะ กระถางตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ ก็คือหาเป็นพวกต้นไม้ที่ไม่ใหญ่มากค่ะ อย่างเป็นพวกแพรเซี่ยงไฮ้ปลูกได้นะคะ พลูด่างได้หรือว่าเป็นพวก ก้ามปูหลุดก็สวยดีนะคะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูสิ่งที่พี่เอเชียทำค่ะ
ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลย
และนี่นะคะก็คือสิ่งประดิษฐ์นะคะที่ทำง่ายมากที่สุดแล้วนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่คิดว่าสิ่งของสิ่งนี้หรือ วิธีการทำการประดิษฐ์นี้ดีนะคะ ทำได้ง่ายมาก เวลาครูสั่งการบ้านอะไรเปิดช่องพี่เอเชียดูได้ค่ะ ครบจุใจนะคะ ตอนนี้จะเปิดช่องเกมบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่มีคอมเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะ ตอนปสามอะเนาะ นี่พี่ยังปสองก็เวลาพี่มีคอมเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะสร้างช่องชื่อว่า asia นะคะ แล้วก็จะมีแต่ว่าสาระความรู้มากมายนะคะ วิธีการสอนเล่นเกมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ